ทีรีเช็คครับผมแล้วก็หักบอลทิ้งไปสวัสดิ์เข้าจิ้มมาเซนไซครับ ตอนนี้ครับอีเทอร์ดึงคืนกันไปครับทางด้านโดของฝั่งนี้อีเพล ยันลงต่อแล้วเรียบร้อยครับผม เปิดมาครับ ตัวของนั่นเฟิร์สบัตครับผม เดนดีครับผมจัดการเซนไซไปฮะ อย่าหมิ่นพลังของเทพเจ้าเดนดีกันเลยทีเดียวเชียว
You blew it!
กรีด บอลสวอมครับลงฝั่งเซ็กซี่ไฟท์ของคุกกี้ถอยย้อนลงมาฮะ เคลียร์เดอะสวอมไปก่อนฮะ เด้งมาผมทางด้านโนเมดิกทริกแล้วตอนนี้ครับผมคิดสไลด์จัดการเซ็กซี่แฟนไปทำแบบย้อนกลับมายังไงดีด้านโนของฝั่งสโลลุยกับย้ำต่อฮะหรือเปล่าเว้ยโดนเดนดีปาดตายไปฮะถอยแล้วครับคิดสไลด์ ไม่เข้านะฮะทำแลบไปแล้วถอยครับผม ดันเควงลงย้ำลัวสวอมเข้าลงไปครับอัดหนักนั่นฝั่งโซโล่โดนอีพิทัศน์ดอกสุดท้ายเรียบร้อยฮะ เมดิกทิกเด้งมาก็เหมือนเดิมครับวาร์ปกลับเลยดีกว่านะ ด้านของเทรนดีครับคอนเทนต์พาวเวอร์อัพลูดดิสแนนเปิดไปสตาร์ทโอเปิดไฟปลาครับดิซิมิเลตครับดึงย้ำต่ออิมเพลไปแล้วถอยครับไซอัก ฝั่งนี้ครับลูนออกขึ้นบนครับเป็นอินวิสิบิลิตี้ผมนั่นไซอักตายผมดึงมาต่อนั่นเออร์ก้อนครับอัดนั่นเดนดีเดนดีถอยครับผม ด้านบนนี้ครับผมดิสแนนเปิดยังไปฮะ จัดการเซ็กซี่แฟนก่อนแล้วทำแบบย้อนถอยครับทางด้านคริสไลด์เดดีก็ไม่ได้ตามหรอกดาเมจไม่พอ มาดูว่าสตอร์มออนไลน์ทันหรือเปล่าครับทางด้านโนของฝั่งออคิดนะฮะ วิ่งอัลลงไซน์สโลสปอนมาเข้าไปลิสแนนเปิดมาครับ แล้วก็ซาไปโรเร่งไปลงไฟครับชนทางด้านโนของฝั่งโซโล่ โซโล่ว่าไงดิซิมิเลตอัดลงกลางตัวผมทางด้านโซโล่ตายปอลเลนิ่งกวาดมาฮะวอเทคดึงยาวไว้อัดทางด้านตัวของฝั่งเซ็กซี่แฟนเซ็กซี่แฟนเรียบร้อยฮะ สกอร์เป็น5-4ครับซูกุชิเปิดมาใส่ตัวของฝั่งดัสเตอร์ดัสเตอร์เรียบร้อยผมแล้วด้านนี้เดนดีครับแอสซอลปาดผ่านขึ้นมาบอลเลนิ่งปาดหน้านั่นเดนดีเดนดีอีเทอร์ดึงย้ำต่อหรือเปล่าเอ่ยฟานเดอร์ซอสวีครับบอลเลนิ่งครับยิงไปลงไปบอลเลนิ่งอัดลงย้ำต่อที่เดนดีเดนดีเจอวอลเซกันเข้าไปคิลลิ่งสเปรย์ครับของนั่นเออร์กอนฮะ บอลเลนิ่งครับ ดึงย้ำมาต่อทีฮะ จัดหนักไปใส่ด้านของฝั่งดัสเตอร์ครับผมแล้วก็วางลงต่อเดดบอร์ดครับอัดลงย้ำไปตัวของฝั่งสโลตายครับจอมเมติ้งครับเออร์กอนฮะ กอนบัคเคิลไปฮะ โรริงครับผมใส่เต็มอีกแล้วครับบอลทั้งไม่กี่เศษคอมโบครับไม่ได้เดินครับมาเล็ก มาเล็กเรียบร้อยผม สกอร์เป็น7-7ครับเงินนำอยู่ 1K โนเทคชี่ครับ และเคอเรียวนั้นมาเล็กตายในนั้นเป็นเมจิกวัน ย้อนมาครับอาร์ดิโอ เพียวครับผมแล้วไปต่อวอเทค1ไว้ครับออนไลน์ครับสตอม ม้วนยิงม้วนยิงต่อเนื่องเลยต้นตัวแตกครับนั่นเด่นดีฮะเมกาคิวนั่นเออก่อนครับ มาเต็มครับออนไลน์ด้วยนั้นออคิดแล้วฮะ โรลลิ่งครับต่ออีกทีฮะใส่นั่นของฝั่งมาเลยครับ ชนเข้าไป โซเปอร์โคเลยต่อครับมาลิกเรียบร้อยฮะ ไม่รอด ไปอีกแล้วไทเตอร์รัวๆนะฮะ ฝั่งด้านโนของวอยสเปดก็อาจจะโดนรัวๆนะฮะ วอเทคดึงวานเข้าไว้ครับโปรยเดอะสวอร์มาครับผม ทางด้านเดนดีครับเจอบอลเลนเนียดิสเพลย์ออกฮะ ด้านนี้แยกล่างลงเคลียร์ไซเลนไปก่อนตีครับเดอะสวอร์มเคลียร์ทิ้งไปแล้วเกือบตายฮะ แล้วก็ทาง อีเทอร์ดึงใส่เต็มครับที่ด้านโดของฝั่งไทยครับ โรลลิ่งชนย้ำต่อ ราเวนเหยียบเปิดผ่านเข้ามาเต็มๆบอลเลนนิ่งครับยัดลงไปดัสเตอร์ตายผมนี่หยอดมาต่อบอลถึงไม่กิเศษครับ RDO ว่าไงมีตายเกิดแต่บอลเลนนิ่งกวาดเข้าแนวเราเซ็กซี่แฟนตายฮะซื้อเกิดมาผมเอ็นชานเทแล้วตอนนี้ครับตายเกิดขึ้นไปครับรัดเรดคิง ยืนค้ำกันไว้อยู่เคลียร์เดอะสวอปออกไปก่อนฮะเด่นดีว่าไงเข้าเปิดหรือเปล่าเอ้ยถอยกลับครับตอนนี้ไม่พร้อมฮะ ปาดไปครับเด่นดีครับโอ้ยปาดใกล้ไปหน่อยหรือเปล่าเซ็กซี่แฟนโดนดึงครับจังหวะนี้ ลาเวทคูดาวอยู่10 วิครับผม จัดการพิกออฟรัวๆเรื่อยๆฮะ ยังไม่ได้เรเดียนสักทีครับผม17 นาทีเขาให้แล้วฮะมันยากเหลือเกินครับใน pro scene ครับ หาเงินลำบากนะ ข้างนี้มาต่อผมดับเบิลยิงไปต่อไฟอัพตายผมเจอไซเลนฆ่า ไซเลนเจอนั้นออคิดครับผมสตอมกับวีเวอร์เดินเกมรัวๆฮะเพราะว่าวีเวอร์ครับพร้อมออนไลน์ต่อเนื่องครับเพราะว่าเป็น semi carry ฮะ
Radiant's top tower has fallen.
แล้วก็ไล่ตามตัวเปล่าเลยอีเพลลงไปแล้วหยอดครับใส่โคนก็ตัดไวครับ อีเทอร์ดึงมาสแคตเตอร์แล้วก็ยังไงต่อจาคูเก้หรือเปล่าเลย ด้านโน้นไซถอยครับผม ตอนนี้สวอปเข้าจิ้มไปเซนไซครับ ลากไปต่ออีกทีครับ มีไตเกิดครับอาร์ดิโอแต่ก็ตัดทิ้งไปฮะพอเลเวล13ครับเรดคิง โซเคิลจิ้มไปครับอุ้ยไม่ตายเรดคิงแล้วอ้าวสตันตัดนั่นเดดบอลฮะ แล้วสับเขาแทงเขาเข้าไปครับนั่นโซโล่ตายครับ แล้วโรริงมาอีกทีครับผมใส่นั่นมาลิกมาลิกถอยครับผม เด่นดีค่า6ตาย2ครับสาบลงไปต่อผมแล้วก็จ่อครับทางด้านดัสเตอร์ขึ้นไปหักวอลแล้วฮะ มีใส่คนขึ้นเซตไว้และอีเทอร์ดึงใส่ด้านโนของฝั่งสตอมสตอมเรียบร้อยเสียนั่นเอจิสไปฮะ ลุยต่อหรือเปล่า เรนคิงยังเข้าถึงไม่ทันนะมันไม่มีบลิง วอลเช็คดึงไว้ใส่หน้าโนเซ็กซี่แฟต ยีเทอร์ดึงขั้นไปก่อนโดนเข้าไปครับไทเตอร์แล้วก็บอลเลนิ่งย้ำต่อนะใส่คนเข้าไปเซ็กซี่แฟตแล้วคอมโบครับผม ราเวทเหยียบมาไปโดนหน้าเซ็กซี่แฟตเซ็กซี่แฟตตายหรือเปล่ายังอยู่ยังอยู่ไม่มีคนเคสยังอยู่แล้วก็เรียบร้อยไปส่วนเดนดีก็ไม่รอดครับ โดนหางเล่ผมราเวทเต็มหน้าครับตายเกิดขึ้นไปครับนั่นเรดคิงแล้วตอนนี้สตอมกลิ้งไปต่อชนแล้วก็กลิ้งขึ้นไฮกาวไปฮะฝ่ายนั้นโซโล่ตายในดิซิเพลตมาครับเดนดีซื้อเกิดครับมาสู้แต่มาสู้ไม่ไหวครับเดนดีตายเจอเชนซีซีไปฮะ ร้อนไปหน่อยครับทางด้านเดนดีฮะ กะว่าจะมาล่อซื้อครับผมแล้วไซโคนอะไรไม่รู้ฮะ โดนอิมเพลโดนสตันเต็มไปหมดครับแล้วตอนนี้ดัสเตอร์ก็ตายครับ double kill ของนั่นคริสตัลไลท์ครับวีแกนซิก ไม่มีคนจับทางด้านวีเวอร์กับสตอมนะฮะจับสตอมได้ก็จะฆ่าได้นี่นานนะของไม่เยอะขนาดนั้น
Healing power.
รอยื้อแล้วก็ไอเทมอีกเดียวครับแอบมาปักวอลครับดัสเตอร์ครับแล้วก็วาร์ปทันหรือเปล่า อิมเพลใส่เริ่มใส่อะครับแล้วก็เรียบร้อยนิ่มๆนะฮะ monster kill ครับคริสตัลไลท์ เอาตีโลชานฝั่งนี้ก่อนน้ำไปก่อนฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ครับผมชนก็ไปใส่นิงเซนครับและมีลาเวทครับไทเตอร์อันตรายจัดๆครับผมบีเคบีไว้ก่อนครับอาร์ดิโอเดินก็ใส่ครับผมทางด้านนี้ครับหมดยับยาผมเรียบร้อยไปสแนปไฟครับบอลเลนิ่งไล่ตามไปต่อดึงใส่ด้านเอนชาเดตเอนชาเดตไม่รอดนะฮะก็ไลท์วีเวอร์ครับ กาสลงย้ำไปครับผมเรียบร้อยครับ กำเนิดใหม่ กำเนิดใหม่แล้วจะหนีไปไหนครับ RDO RDO แตกพ่ายครับ 12-21 ครับผม บอลเลนิ่งมาวอลเทคดึงกันไว้ครับอัดหนักจัดเต็มบอลเซ็กซี่แฟนตายฮะ โรริงปาดยาวๆบอลเดินออกไปครับลานี้ครับยังไงต่อตียังไปทางด้านสโลเรียบร้อยฮะ ฟานเดนดีครับผมเดินไล่ดึงต่อหรือเปล่าเอ่ยครับยิงกดย้ำไปไฟอัพตายครับจังหวะนี้ ด้านตัวของมาเลยครับมีราเวครับผมตีใส่ด้านอาร์ดิโออาร์ดิโอตีอันตีไปเลยยังไม่เสียอันตีครับปิดเปิดอาร์มเลตท็อกโก้อาร์มเลตไปเรื่อยๆครับผมแต่สายฟ้าฟาดสแปนไปฮะ ค้ำเลยครับตอนนี้ค้ำนะครับราเวทเหยียบมาเต็มๆครับผมโดนเตเซนเวทคิงเวทคิงไม่รอดฮะ ยิงใส่ด้านดัสเตอร์ดัสเตอร์ละลายป่าชูชีปาตามเรียบร้อยดับคิวนั่นคริสตัลไลท์ครับคริสตัลไลท์ยิงเองเคลียร์ไปก่อนทุกสิ่งอย่างผมเคเรียไปหมดฮะย้อนกลับมาตีด้านตัวของฝั่งบาแรกแล้วก็ GG ครับ เป็นเกมแรกผมโดนเท็กซี่ชนะไปครับผม เอาละสถานการณ์ลำบากยากเข็นครับตอนนี้ทางด้านของทีมเป็ดฮะ โนเทคชี่ครับผมที่ดับมาเตรียมพร้อมได้ไวกว่าในเรื่องของ laning phase เนาะ เป็นวีเวอร์กับสตอมที่สามารถไล่ฆ่าไล่ล่า gank ได้ครับผม ในขณะเดียวกันทีมเบนนี่ก็ต้อง gank สู้นะฮะ แต่ว่าการ gank สู้นี่มันมา 5 คนไม่ได้ครับผมเหมือนทางด้านโนเทคชี่ฮะเวทคิงก็ต้องฟาร์มครับ ยกเว้นว่าไป fight ใกล้ๆเวทคิงนะถึงออกมาช่วยได้ครับ เวทคิงทำได้เพียง stun นะ แต่ว่าตัวไดที่แบบเร็วๆทะลุทะลวงเนี่ยมันจะมีทางด้านสตอมแล้วก็วีเวอร์ครับ ในขณะเดียวกันอีกแอสซินครับผม mana burn มาทีนี่ในตัวของ skill 2เลเวลเต็มนะ burn แต่ละทีนี่คือเวทคิง mana หมด ตัวอื่นก็ mana หมดนะแบงโกโดนนี่ก็ยิ่งหนักนะฮะ เพราะว่า mana น้อยกันทั้งนั้นครับผมทำได้แค่ disable ครับ fire up นะฮะ